สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ 11 มกราคม ปรับขึ้น 200 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ สมาคมค้าทองคำรายงานประกาศราคาทองคำประจำวันที่ 11 มกราคม เปิดตลาดเพิ่มขึ้น 200 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,160 บาทจุด52 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,550 บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 43,950 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,050 บาท ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,690 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ